สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับคุณยุ้ยสฤณี อาชวนันทกุลนะครับ เป็นนักเขียนในดวงใจของผมครับ ก็วันนี้เธอออกหนังสือเล่มใหม่นะครับ ได้มีโอกาสดีเธอเอาหนังสือมามอบให้ผมเป็นหนังสือที่ professor ของ Harvard เนี่ยที่สอนเกี่ยวกับวิชานิติศาสตร์เนี่ย มา เขาบอกเป็น professor ที่ดังมากเดี๋ยวให้คุณยุ้ยอธิบายหนังสือเล่มนี้แล้วกันสวัสดีคุณยุ้ยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็หนังสือ
แป๊บหนึ่ง ยุ้ยรบกวนคุณยุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เล่าที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้หน่อยครับชูขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็ความยุติธรรมนะคะ ก็แปลจากภาษาอังกฤษชื่อ Justice นะคะ ก็เขียนโดยอาจารย์ชื่อไมเคิลแซนเดล อาจารย์ไมเคิลแซนเดลก็เป็นอาจารย์ด้านปรัชญาการเมืองนะคะ สอนที่ฮาร์วาร์ดมานานมากนะคะ 10-20 ปี ตัวเองก็เคยนั่งเรียนด้วย แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยมาจากวิชาชื่อเดียวกันนะคะ ชื่อ Justice ซึ่งเป็นวิชาที่เรียกว่าได้รับความนิยมสูงสุดในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็แต่ละเทอมก็มีคนลงทะเบียนเป็นพันคนนะคะ บางคนก็ต้องผิดหวังไม่ได้เรียนด้วยนะคะ แล้วก็เวลาอาจารย์สอนทีก็จะบรรยากาศเหมือนที่อยู่ในปกอะค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นโรงละครใหญ่อาจารย์ก็ตั้งเรียกว่ายืนที่โพเดียมกลางเวทีนะคะ แล้วก็รอบล้อมนักเรียน ความสนุกของวิชานี้คืออะไรทำไมคนถึงได้อยากเรียนกันทุกเทอมขนาดนั้นนะคะ ก็คือว่า อาจารย์เนี่ยมีพรสวรรค์คิดว่าพรสวรรค์ของแกเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า แม่นเรื่องของตัวทฤษฎีต่างๆนะคะทฤษฎีปรัชญาการเมืองเท่านั้น แต่ว่าแกยังสามารถเชื่อมโยงประเด็นในโลกจริงนะคะที่เราให้ความสำคัญอย่างถ้าในเมืองไทยพูดถึงตอนนี้เราก็มีการถกเถียงเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมคะว่าเอ๊ะคนที่ได้รับประสบปัญหาจากน้ำท่วมเนี่ยคุณจะได้รับการเยียวยาหรือชดเชยเท่ากันหรือไม่เท่ากันยังไงควรจะใช้หลักเกณฑ์อะไรตัดสินเพื่อจะได้ยุติธรรมนะคะความยุติธรรมเรื่องนี้อยู่ตรงไหนนะคะอาจารย์เซนเดลเนี่ยก็คล้ายกันก็คือแกก็ใช้เหตุการณ์จริงเนี่ยมาเป็น ตุ๊กตาหรือว่ากรณีศึกษาแล้วก็ชวนให้เด็กๆเถียงกันนะคะอย่างเช่นตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ที่ยกเนี่ยถ้าเทียบจริงกับเมืองไทยได้ก็จะมีกรณีของพายุนิวออร์ลีนส์นะคะที่ก็ถล่มนิวออร์ลีนส์ทำให้คนบ้านแตกสลายขาดไปเยอะแล้วก็มีวิวาทะการถกเถียงในอเมริกาเยอะมากว่าเอ๊ะไอ้คนที่พ่อค้าที่โกงราคาช่วงน้ำท่วมเนี่ยมันจะเรียกว่าหน้าเลือดดีไหมหรือว่าควรจะถูกลงโทษ ไหมนะคะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเขาก็ทำตามหน้าที่ตามอาชีพของพ่อค้าก็ไม่ควรจะไปยุ่งอะไรเขานะคะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้ก็ไม่ได้รัฐต้องเข้ามาจัดการเพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ยุติธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกรณีเหล่านี้หนังสือก็เต็มไปด้วยกรณีแบบนี้ค่ะนอกจากเรื่องน้ำท่วมก็จะมีเรื่องเช่นการจ่ายเงินโบนัสในธนาคารสูงๆนะคะช่วงที่อเมริกาประสบวิกฤตนะคะมีประเด็นเรื่องของประเด็นทางศีลธรรมเช่นการแต่งงานของเกย์นะคะคุณจะสังคมจะยอมรับไม่ยอมรับความยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะคะการอุ้มบุญนะคะผู้หญิงที่ตั้งท้องเองไม่ได้ไปจ้างให้คนอื่นอุ้มท้องแทนเนี่ยเราควรจะยอมรับไหมควรจะเป็นเรื่องถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะ มีเยอะแยะมากมายนะอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ก็จะชี้ให้เห็นว่า การที่เราศึกษาวิชาปรัชญาการเมืองหรือทฤษฎีต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าศึกษาไว้เพื่อเอาไว้ประดับความรู้เฉยๆนะคะแต่ว่ามันมี เรียกว่ามีการประยุกต์ใช้ในโลกจริงนะคะมีประโยชน์ในการถกเถียงกันนะคะเพราะว่าอาจารย์เซนเดลก็เชื่อว่าเวลาพูดถึงคำว่าความยุติธรรมเนี่ยมันนามธรรมมันไม่เห็นภาพนะคะมันต้องตั้งต้นจากประเด็นชัดๆในชีวิตจริงนี่แหละแล้วโยงไปสู่ถึงจะโยงไปสู่ทฤษฎีต่างๆได้ว่าอะไรที่มันเหมาะสมที่จะเอามาใช้
ใครควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ
ก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับทุกคนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพรสวรรค์อาจารย์แซนเดลเนี่ยก็อยู่ที่การดึงเอาประเด็นต่างๆในชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปนะคะของคนที่บางทีเราอาจจะไม่ได้นึกว่ามันเป็นเรื่องของปรัชญาอะไรมากมายเราก็แค่เถียงกัน เนี่ยแต่ว่าเรารู้ว่าเอ๊ะเราหรือว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความยุติธรรมนี่แหละนะคะแต่เราบางทีเรายังจับไม่ถนัดว่า ควรจะเริ่มจากการมองอะไรก่อนหลังนะคะแล้วนักปรัชญาในอดีตเนี่ยเขาช่วยเราได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะอ่าน
คำถามสุดท้าย ผมเป็นนักศึกษากฎหมาย
ค่ะ
เคยเรียนคำว่ายุติธรรมเนี่ยเขาว่าสิ่งนั้นต้องยุติแล้วก็เป็นธรรมนะครับในมุมมองของคนอเมริกันกับความยุติธรรมกับคนไทยเนี่ยซึ่งคุณยุ้ยก็เป็นคนไทยแล้วมี2
ค่ะ ค่ะ
culture เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเหมือนกันหรือเปล่า ในความรู้สึกครับ อ้าวขอรบกวนถามคุณยุ้ยนะครับในฐานะที่เป็นนักศึกษากฎหมายเหมือนกันเคยแก้เคสหลายๆเคสนะฮะเขาบอกว่าความยุติธรรมในสังคมไทยคือต้องยุติ แล้วก็เป็นธรรม
ค่ะ
นี่ในสังคมอเมริกันเนี่ยมองความยุติธรรมเหมือนกับสังคมไทยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ สังคมอเมริกันเนี่ยนะคะแล้วก็จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็อธิบายไว้ค่อนข้างดีก็คือว่า วัฒนธรรมประเพณีของตะวันตกเนี่ยก็มักจะมองความเรื่องความยุติธรรมเป็นเรื่องของทฤษฎีเรื่องของความมีเหตุมีผลนะคะที่ไม่พยายามเอาเรื่องศีลธรรมหรือความเชื่อศาสนาอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือเริ่มจากหลักที่เป็นอาจจะเป็นหลักการเสรีนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในขณะที่สังคมไทยหรือที่ว่าสังคมตะวันออกอีกหลายแห่งเนี่ยก็จะเริ่มจากหลักธรรมะก่อนนะคะหลักธรรมะก็คือว่าเอาพูดง่ายๆคือพยายามจะเอาศีลธรรมทางศาสนาเนี่ยมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของกฎหมายนะคะมันก็อาจจะมีที่มาคนละทางนะคะแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าอย่างอาจารย์เซนเดลก็พยายามที่จะ ชี้ให้เห็นนะคะในหนังสือเล่มนี้หรือว่าในวิชาแกด้วยเนี่ยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะพูดถึงความยุติธรรมโดยไม่พูดถึงศีลธรรมนะคะเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยการ จะบอกว่าอะไรยุติธรรมหรือเปล่ามันเป็นการให้คุณค่ามันเป็นการให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆนะคะซึ่งการให้คุณค่าเนี่ยมันก็ต้องมาตกลงกันก่อนว่าเราจะให้คุณค่ากับอะไรมากกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็ชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าจะมาจากสายไหนคือถ้าบอกว่าโลกตะวันตกหรืออเมริกามาจากสายที่เป็นทางทฤษฎีทางเสรีนิยม พยายามจะตัดเอาศีลธรรมออกไปเพราะมองว่าเป็นเรื่องอ่อนไหวเรื่องของปัจเจกเนี่ยนะหรือว่าจะมาจากสายตะวันออกซึ่งพยายามเอาศีลธรรมเข้ามาเนี่ยทั้งสองสายนี้ต่างก็จะต้องมาเรียกว่ามันก็มีส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะคือศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมแบบ โบราณกรีกโบราณอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของอริสโตเติลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมกรีกโบราณหรือไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมแบบพุทธศาสนานะคะก็จะต้องมีที่ทางมีเรียกว่า กลไกอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้คนสามารถมาตกลงร่วมกันได้นะคะว่าเนี่ยแหละคือความยุติธรรม เพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่คิดว่าหนังสือเล่มนี้แสดงให้เห็นได้ดีมากก็คือว่าการคิดเรื่องความยุติธรรมเนี่ยเราคิดเองคนเดียวไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องของกิจกรรมกลุ่ม นะเพราะว่าเราคนเดียวเราตัดสินไม่ได้ว่าอะไรยุติธรรมมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ฟังเสียงคนอื่นเยอะๆนะคะแล้วก็หาวิธีที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็ตกลงกันให้ได้นะคะเพราะว่าความยุติธรรมเนี่ยที่ถูกต้องคือต้องยุติธรรมสำหรับทุกคน
ขอบคุณครับ
รู้เรื่องไหมเนี่ย